CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นที eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีคนสอบถามเข้ามาว่า มีคนทวงถามนะครับว่าจารย์นอกจากเมสซี่ตัวนี้ครับมาฟรีแล้วนี่มาฟรีแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ นี่ Showtime Isco นะครับพี่น้อง Isco ร่างสโมสรเรอัลเบติสนะครับตรงนี้มากับ skill Visionary Pass นะครับนี่นะครับเป็นวิสไตล์ creative playmaker แล้วทีนี้มีคนสงสัยว่า มีวิธีการเอายังไงนะครับมีวิธีการทำภารกิจยังไงโอเคครับเดี๋ยวผมจะอธิบายจบในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับโอเคคลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจันตองสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจันตองมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับตรงนี้เป็นคำถามที่หลายคนสอบถามเข้ามาครับโอเคง่ายๆเลยครับกดไปดูที่เครื่องหมายตกใจนะครับพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ผมใช้ภาษาอังกฤษอยู่แต่ถ้าเป็นแบบภาษาไทยมันอาจจะแบบแปลไทยเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับเออมันอาจจะแปลแบบงงๆหน่อยในบางคำนะครับทีนี้ ง่ายๆเลยครับเงื่อนไขตรงนี้ก็คือให้พวกเราไปทำภารกิจนะครับให้ทำอันดับ rank อ่าให้ติดอันดับ rank นะครับในนี้เขาบอกว่าต้องติดอันดับ ranking นะครับโอเคเดี๋ยวไม่รู้ว่าต้อง ranking เท่าไหร่นะครับซึ่งเวลาตรงนี้เขาจะมีเวลาให้ทำอยู่ วันที่สิบสี่นะครับสิงหาถึงวันที่เก้าตุลานะครับทีนี้ rank ยังไงครับบางคนมือใหม่อาจจะยังไม่รู้วิธีการนะครับ โอเคทีนี้ให้พวกเราไปที่คำว่า match ครับ โอเคครับทีนี้ นี่ครับ โหมด eFootball League เงื่อนไขง่ายๆเลยครับให้พวกเรามาเล่นในโหมด พี วี พี ที่เป็น rank ที่เล่นกับคนเท่านั้นถ้ามาเล่นกับ เอ ไอ ไม่ได้นะครับพี่น้องเงื่อนไข ต้องเล่นกับคนเท่านั้นนะครับนี่คำว่า พี วี พี นะครับทีนี้กดเข้าไปครับ เงื่อนไขง่ายๆเลยครับให้เรา นะครับต้องทำอันดับ rank ให้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านนะครับอันดับที่หนึ่งล้านอันดับที่หนึ่งล้านก็ก็คือมันต้องอันดับ ดี สาม ขึ้นไปอยู่แล้วถึงจะมีอันดับได้นี่ครับกดคำว่า detail ดูครับ นี่พี่น้อง มันเห็นไหมครับจะมีรางวัลต่างๆนะครับเห็นไหมครับมี Change Deal eFootball League หนึ่งใบถ้าอันดับ rank หนึ่งถึงห้าร้อยก็จะได้อ่า Select Booster Token หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็อ่า Change Deal ไปเปิดฟรี Isco หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ แต่แต่ละเฟสผมว่า น่าอนาคตนั้นน่าจะแจกนักเตะนะครับ ถ้าเป็นโหมด rank นะ ยกเว้นพี่โคจะเลิกใจดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ สุดท้ายเลย rank อันดับ ห้าแสน ถึง หนึ่ง ล้าน เห็นไหมครับ ก็จะได้ Change Deal eFootball League หนึ่งใบ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องเล่นให้ถึง ดี สาม แล้วก็ ให้ไต่อันดับ rank ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านนะครับอ่าซึ่งว่ามัน re-rank อ่ามัน re-rank วันที่ สิบเอ็ด กันยา เราต้องทำอันดับให้ไม่ต่ำกว่าอันดับที่ หนึ่ง ล้านนะครับพี่น้องเราถึงจะได้ Isco ฟรีเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นแผนหลอกล่อของพี่โคครับที่จะให้พวกเรามาเล่นในโหมด rank ปกติแล้วโหมด rank แม่โคตรหน่วงโคตร lag โคตรอะไรถ้าเน็ตเล่นไม่ได้ก็คือ จะไม่เล่นเลยนะครับสำหรับผมก็ไม่เล่นเลยขึ้นดีหนึ่งมาก็จบเลย อ่าผมก็ไปเล่นกับ เอ ไอ แทนเออ เอ ไอ ก็ตึงเหมือนกันอะไรแบบนี้ครับก็ไม่ lag ไม่อะไรด้วยนะครับเน็ตช้าก็ไม่เป็นไรแต่โหมด rank ที่เล่นกับคนนี่มันอาจจะมีปัญหาเรื่องเน็ตอะไรแบบนี้คนก็เลยไม่ชอบเล่นอะไรแบบนี้ครับนี่ครับง่ายๆเลยครับถ้าจะได้ Isco ฟรีแค่นี้ครับพี่น้องต้องทำอันดับ rank ranking ตรงนี้นะครับ ให้อยู่ในดิวิชั่นสามแล้วก็ ranking ห้ามต่ำกว่าอันดับที่ หนึ่ง ล้านนะครับโอเคนะครับตามนี้นะครับสรุปง่ายๆเลยพี่น้องโอเคก็น่าจะหายสงสัยกันนะครับง่ายๆถ้าจะได้นักเตะฟรี Isco ฟรีก็คือต้องไต่ rank ในโหมด พี วี พี หรือโหมดที่เล่นออนไลน์กับคนเท่านั้นนะครับแล้วก็ไต่ rank อย่าให้มันต่ำกว่าอันดับที่ หนึ่ง ล้าน เราก็จะได้นักเตะฟรีๆแล้วนะครับโอเคนะครับก็หายข้อสงสัยกันนะครับพี่น้องอยากรู้เรื่องอะไรนะครับที่เรายังไม่รู้ใน eFootball สองพันยี่สิบหก นี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับบางคนอาจจะสงสัยมันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วก็จริงแต่บางคำมันต้องแปลเป็นไทยอีกทีโอเคนะครับและคนสงสัยคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดแน่นอนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองพิรุบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ